1เธสะโลนิกา บทที่ 3 เพราะเหตุนั้นเมื่อทนต่อไปอีกไม่ได้แล้วจึงเห็นว่าเราควรอยู่ที่กรุงเอเธนแต่ลำพัง
และให้ทิโมธีน้องของเราซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในเรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์ ไปหาพวกท่านเพื่อจะได้หนุนความเชื่อของท่านและชูใจพวกท่านเพื่อจะได้ไม่มีใครหวั่นไหวด้วยการยากลำบากเหล่านี้ท่านเองก็รู้อยู่แล้วว่าการนั้นยังอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา
เมื่อเราอยู่กับท่านทั้งหลาย ก็ได้บอกท่านไว้ก่อนแล้วว่าเราจะต้องทนการยากลำบาก แล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นตามที่ท่านรู้ เพราะเหตุนี้ เมื่อข้าพเจ้าทนต่อไปอีกไม่ได้จึงใช้คนไป เพื่อจะได้ทราบถึงความเชื่อของท่าน เกรงว่าผู้ทดลองนั้นจะทดลองท่านสักประการหนึ่ง แล้วงานที่เราตรากตรำมา จะเป็นงานเปล่าประโยชน์ไป
เดี๋ยวนี้ทิโมธีจากพวกท่านมาถึงเราแล้วและแจ้งข่าวดีเรื่องความเชื่อและความรักของท่านและเขาบอกว่าท่านระลึกถึงเราอยู่เสมอด้วยความหวังดีและปรารถนาจะเห็นเราเหมือนอย่างเราปรารถนาจะเห็นท่านเหมือนกัน
พี่น้องทั้งหลายเพราะเหตุนี้ความเชื่อของท่าน ทำให้ความทุกข์ยากและความลำบากของเราเบาบางลง เพราะว่าเมื่อท่านมั่นคงอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ชีวิตของเราก็สดชื่น เราจะขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอย่างไรอีก จึงจะสมกับความชื่นชมยินดีที่เรามีเพราะท่านเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าของเรา ขณะที่เราอธิษฐานอย่างมากมาย ทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อจะได้เห็นหน้าท่านอีก และเพื่อจะได้เพิ่มพูนความเชื่อของท่านในส่วนที่ยังขาดอยู่ให้บริบูรณ์
ขอพระเจ้าคือพระบิดาและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ทรงนำทางให้เราไปถึงท่าน และขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้ท่านทั้งหลายจำเริญและบริบูรณ์ในการรักซึ่งกันและกันและการรักทุกคนเหมือนเรารักท่าน ขอพระองค์ทรงชูใจท่านไว้ให้ดำรงอยู่ในความบริสุทธิ์ปราศจากข้อตำหนิเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเรา เมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมากับธรรมิกชนทั้งหมดของพระองค์